บรรยากาศอันไหนแม่อ่ะดูดูด้วยฮะเอากล้อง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 เคไปหน่อยสิ
นี่
ตัดกล้องเคไปหน่อย
เห็นไหม
ให้ดูเห็นหน่อยบรรยากาศหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างสี่จุด
คึกคัก
ถนนสีลมที่กรุงเทพข้าวสารน้องโดนัทก็ยังอยู่
ค่ะ ค่ะ
นี่ที่คูเมืองเชียงใหม่ฝนยังตกอยู่ไหมนะ
ไม่ตกแล้วไม่ตกแล้วที่เชียงใหม่ไม่ตกแล้วแต่โอ้บางลาป่าตองนี่คือคึกคักมาก
อ๋อ อ่ะ
ข้าวสารเนี่ยข้าวสารเป็นจุดแลนด์มาร์คที่คนทั้งโลกเนี่ยต้องมา
เออ
อืม
แล้วก็มีการบอกว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจนถึงช่วงเย็นเนี่ยคนแน่นมากแน่นขนาดมากเลยจนสุดท้ายแล้วเขาบอกมีการตั้งผบตรบอกกันเนาะมีการตั้งเครื่องสแกนและถ้าเข้าไปปุ๊บเจอคดีอาชญากรรมผ่านใครโผล่เข้ามาปุ๊บจับทันทีวันนี้เห็นบอกว่าตอนสี่ทุ่มจะต้องเลิกตอนนี้สามทุ่มกว่าๆบรรยากาศคนยังคึกคักอยู่เลยนะฮะไปติดตามรายงานสดที่ถนนข้าวสารกับน้องโดนัทดาราวันได้เลยเชิญเลยฮะน้องโดนัทฮะ
ค่ะ อ่า
บรรยากาศที่ถนนข้าวสารไม่แผ่วเลยค่ะ ยิ่งดึกยิ่งคึกคักนะคะ นักท่องเที่ยวยังคงหลั่งไหลมาที่นี่ต่อเนื่องค่ะ ขณะนี้เองโดนัทยืนอยู่ที่บริเวณตรงจุดคัดกรองนะคะ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศด้านหลังของโดนัทนะคะ นักท่องเที่ยวต่างถือปืนฉีดน้ำนะคะ เข้ามาฉีดใส่กันอย่างสนุกสนานค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะยังคงเน้นย้ำว่าที่นี่ไม่โป๊ไม่เปลือยไม่แป้งนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่านี่ค่ะบรรยากาศสดๆเลยเขาก็จะมา bye bye ใส่กล้องอย่างมีความสุขค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะ ก็มีการถือปืนฉีดน้ำนะคะ คุณผู้ชมผ่านจุดคัดกรองเข้ามาตรงนี้ จะไม่มีปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่บอกแล้วว่าถ้าเป็นปืนฉีดน้ำแรงดันสูง จะถูกยึดไว้ที่บริเวณจุดคัดกรองค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ โดนัทได้มีโอกาสมาพูดคุยกับทางด้านของพ่อค้าแม่ค้าที่มาตั้งร้านขายของอยู่บริเวณนี้ค่ะ เขาก็มาตั้งแต่ช่วงเย็นเลยใช่ไหมคะ บอกว่ามาเป็นปีที่สองแล้ว
มาปีที่สอง
ขายอะไรบ้างคะพี่
ก็คึกคืนดีครับปีนี้ก็
ค่ะ
โอเคขายของก็ใช้ได้ทีเดียว
ค่ะ พี่ขายอะไรบ้างเอ่ย
อ่าขายพวกนี้ขายน้ำเปล่าบ้างแล้วก็ขายพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อ่าแล้วก็มีการเติมน้ำแล้วก็ขายปืนฉีดน้ำด้วยพวกอ่าซองกันน้ำพวกอะไรเนี่ย
ปืนฉีดน้ำขายยังไงคะพี่
ปืนฉีดน้ำถ้ากระบอกใหญ่แล้วประมาณประมาณสี่ร้อยห้าร้อยบาทประมาณเนี้ยครับ
ห้าร้อยบาท
ถ้ากระบอกเล็กก็ประมาณร้อยกว่าบาท
แล้วเติมน้ำเนี่ยครั้งละเท่าไหร่คะพี่
เติมน้ำเติมครั้งละสิบบาทถ้าบอกเล็กก็ห้าบาทสิบบาท ครับ
อ๋อ
บางครั้งก็ อ่าชาวต่างชาติมาขอบางครั้งก็ให้ฟรีก็มี
ให้ฟรีก็มี
ใช่ครับเอาเรียนเชิญร้านแรกเลยเข้ามาถนนข้าวสารเรา
ค่ะ เจอเลย
ร้านแรกเลย เดินเลยจากซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือ ค่ะ พี่คะ แล้วตอนที่ปีที่แล้วกับปีนี้ค่ะ ต่างกันยังไงบ้างคะ
อ่าปีที่แล้วใช่ไหมปีที่แล้วก็ ก็โอเคนะแต่ปีนี้ดูคนเยอะกว่านะคึกคืนกว่าใช่คนเยอะกว่า
ค่ะ ปีนี้คนเยอะกว่า ค่ะ แล้วจะอยู่ถึงวันสุดท้ายใช่ไหมคะ
ก็น่าจะอยู่ถึงวันสุดท้าย
ค่ะโอเคค่ะมีความสุขมากๆขอบคุณนะคะขายดีๆนะคะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเสียงของพ่อค้าแม่ค้านะคะที่มาขายของอยู่ที่บริเวณนี้นะคะส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะยังคงตรึงกำลังบริเวณโดยรอบนะคะไม่ได้ไปไหนเลยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะที่ลงพื้นที่มาตรวจตาความเรียบร้อยเมื่อช่วงเย็นช่วงหัวค่ำนะคะก็บอกแล้วว่าใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า
happy
หนึ่งหมื่น นายเลยทีเดียวนะคะที่กระจายกำลังอยู่ที่บริเวณนี้มีทั้งเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบในเครื่องแบบนะคะคอยดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนบรรยากาศด้านหลังสนุกคึกคืนมากเลยค่ะคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวนี่ค่ะปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่นะคะระดมฉีดใส่กันอย่างสนุกสนานส่วนเวลาการที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวไหลเข้ามาบริเวณนี้นะคะก็ยังคงอยู่ที่เวลาประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราจะรายงานเข้าไปทันทีนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่ถนนข้าวสารค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องโดนัทอืม
นี่คือน้องโดนัทนะ เอ่อเข้าไปได้ถึงเที่ยงคืนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการปิดแล้วแล้วก็เพื่ออะไรรู้ไหมพี่ๆเจ้าหน้าที่กทมเขาต้องเคลียร์ถนนอะไรต่างๆให้มันสะอาดสะอ้านเหมือนเดิมนะฮะ
อ่าใช่ ค่ะ
ไหนดูซินี่น้องโดนัทแม่ตัวเปียก้เชียว
โอ ค่ะ
แม่พ่อหนุ่ม คุณเนมพานุพงศ์
ทำไมสาวๆล้อมเยอะขนาดนั้นน่ะเออ
สาวล้อมอะไรขนาดนี้จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมถนนสีลมเอง ยังคึกคักอยู่เลย
ค่ะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงพร้อมรายงานไหมเนี่ยสาวๆล้อมขนาดนี้อ่ะเชิญฮะ
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับบอกว่าบรรยากาศที่ถนนสีลมต้องบอกว่าดึกๆยังคึกอยู่จริงๆนะครับแม้ตอนนี้ถนนเนี่ยจะปิดไปแล้วแต่ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศสดๆตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็มีการปิดถนนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในการเข้าเคลียร์พื้นที่แต่จะเห็นนะครับว่าวันนี้ที่ถนนสีลมเนี่ยมีบรรดานักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยประมาณหนึ่งแสนคนนะครับแต่ให้ดูบรรยากาศสดๆตอนนี้คุณผู้ชมทุกคนยังไม่อยากกลับบ้านนะครับยังมีความสุขสีหน้าเปื้อนยิ้มกันทุกคน อ่ะ ถามบรรยากาศสักนิดนึงวันนี้เป็นยังไงครับมาเที่ยวถนนสีลมสนุกไหม
สนุกค่ะสนุก
เป็นยังไงครับชอบไหมชอบไหมวันนี้ชอบมากครับชอบมาก
ชอบมากค่ะสนุกมากคนเยอะมากค่ะ
อ่าเป็นยังไงวันนี้
วันนี้สนุกมากค่ะแต่เสียดายเขาปิดเร็วไปหน่อย
เร็วไปหน่อย
ใช่
อยากให้อยากให้เจ้าหน้าที่
อ่าใช่ถูกต้องถูกต้องถูกไหมทุกคน
เพิ่มเวลา
ใช่ อยากอยากให้เขาเพิ่มเวลามากเพราะว่าตอนนี้ก็เราสนุกกันอยู่เลยใช่
เขาไม่น่าเคลียร์พื้นที่เร็วขนาดนี้
เนี่ยคุณผู้ชมนี่ก็คือเนี่ยบรรยากาศสดๆที่ถนนสีลมวันที่สองนะครับคุณผู้ชมที่ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเกาะติดสถานการณ์ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะตอนนี้ซึ่งตอนนี้เองทางเจ้าหน้าที่นะครับก็มีการเข้าเคลียร์พื้นที่โดยมีการเปิดถนนเปิดการจราจรบริเวณโดยรอบแล้วนะครับเพื่อที่จะอีกไม่กี่นาทีเนี่ยบริเวณถนนสีลมตรงนี้ครับการจราจรรถเนี่ยก็จะสามารถกลับมาสัญจรได้ตามปกตินะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเองต้องมานับแสนคนนะครับตอนนี้กำลังทยอยเดินทางออกบริเวณถนนสีลมนะครับซึ่งหากใครเนี่ยมาไม่ทันวันนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับคุณผู้ชมที่ทาง คุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถมาเที่ยวที่ถนนสีลมได้โดยพรุ่งนี้เนี่ยจะสามารถเปิดเวลาประมาณบ่ายโมงจนถึงเวลาประมาณสองทุ่มนะครับสุดท้ายอมรินทร์ทีวีก็ขอให้ทุกคนครับมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตลอดไปครับ และนี่ก็คือบรรยากาศสดๆที่ถนนสีลมครับทุกคน
อ่า
ขอบคุณค่ะ น้องเนมพานุพงศ์
แม่ สาวๆปาดปาดปะหน้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะที่สีลมนะ อันนี้ฮะคุณผู้ชมบรรยากาศยังคึกคักอยู่เลย
นี่นิวยอร์กเขายืนรอนี่เขาถูกยิงประมาณ สี่ห้ารอบแล้วนะ
เอออ่ะคุณผู้ชมฮะนี่คือบรรยากาศในกรุงเทพสีลมเนี่ยเริ่มปิดแล้วเนาะพี่เก๋เนาะแล้วก็เริ่มเคลียร์ถนนเริ่มเปิดการจราจรแล้วแต่ตอนนี้อีกจุดหนึ่งฮะที่บางลาป่าตองที่จังหวัดภูเก็ต
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องนิวยอร์กบอกโอ้โหข้างในเนี่ย อี ดี เอ็ม เนี่ยคึกคักไปหมดเลยและโดนฉีดปิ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 ดเข้าปากเต็มไปหมดเลยเอาบรรยากาศสนุกขนาดไหนเอาไปติดตามกับน้องนิวยอร์กเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
เชิญนะ
คุณผู้ชมครับ ผู้แก๊สร้อยแรงต้องแลกวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่เราให้ดูถนนบางลาไปแล้ว ตอนนี้ด้านหลังของผมคือริมชายหาดป่าตอง มีดนตรี อี ดี เอ็ม ครับคุณผู้ชมตามทีมข่าวมาดู ต้องบอกว่าด้านหลังโอ้ สนุกมากคุณผู้ชมดนตรีมีจนถึงตีหนึ่งนะฮะความสนุกสนานเป็นยังไงบ้างคุณพี่ในส่วนของความสนุกสนานวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
เอ อมาแต่กี่โมงครับ
มาตั้งแต่ห้าโมงเย็นอ่ะ
ห้าโมงเย็นเลย ชอบอะไรบ้างตอนนี้
โอ้เปียกกระหน่ำแล้วก็คนเยอะแล้วก็สนุกสนาน
การดูแลเรื่องของเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อตำรวจรอบเลยฮะความปลอดภัยดี
เออ ในการเช็คเรื่องของอาวงอาวุธเป็นยังไงบ้าง
มีเรียบร้อยอ่ะมัน
เออ
ปลอดภัยดี มาที่นี่หายห่วง
เออ หายห่วงเลยเนาะปีหน้ามาอีกไหม
มาทุกปีเลยอ่ะ
มาทุกปีเลยติดใจ
ติดใจ
เออสำหรับใครที่กำลังจะเดินทางมาหรือยังลังเลใจอยากฝากบอกอะไรเขาหน่อยไหม
อ๋อมาได้เลยอ่ะป่าตองสนุกมากสนุกทุกปีเลยอ่ะ
เออทุกปีเลยนะอ่าโอเคเดี๋ยวไปจะดูข้างในกันต่อคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าในส่วนของการดูแลของเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้มีปล่อยปละละเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี เจ้าหน้าที่ในส่วนของพื้นที่ท้องถิ่นตอนนี้ดูแลเรียบร้อยดีมากนี่ด้านหลังของผมมาคุณผู้ชมนี่เวที อี ดี เอ็ม ต้องบอกว่ามีจนถึงตีหนึ่งเลยใครที่ไม่มาถือว่าพลาดมากนะครับเพราะว่าความสนุกแบบนี้มีเพียงแค่ปีละครั้ง โอ้โห บรรยากาศนิดนึงคุณผู้ชมอยากอยากให้ฟังเสียงเป็นน้ำจิ้มหน่อยนี่ เป็นยังไงคุณผู้ชมต้องบอกว่าป่าตอง รักจริงๆเป็นยังไงบ้างสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
ชอบอะไรชอบอะไรบ้าง โอ้ ชอบผู้ชาย
ฝรั่ง
โอเคคุณผู้ชมอยากให้ไม่พลาดจริงๆปีนี้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับที่หาดป่าตองแต่ว่าในเมืองภูเก็ตพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวัน ใครที่อยากจะมามาได้มาตอนนี้ก็ได้แต่แนะนำว่าให้ขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือว่าเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันนะครับเพราะว่ามันจะปลอดภัยกว่าและก็การจราจรจะได้ไม่ติดขัดด้วย อยากให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่ไทยมากๆคิดอะไรก็สมปรารถนานะครับและอยากที่ทุกคนดูตอนนี้เราสนุกมากทั้งชาวต่างชาติทั้งชาวไทยนี่ ทั้งชาวต่างชาติทุกคนอยากให้ดูตรงนี้นี่ความสนุกมันมาก เย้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 ฮู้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  เออฮู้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  นี่ใครที่กำลังชั่งใจอยู่ทุกคนดู
นี่ นี่คือน้องนิวยอร์กนะฮะสนุกจริง
คือตอนนี้ใจไปอยู่ตรงนู้นหมดแล้วอะ
เออ
ให้น้องแบบสนุกสนานอยู่ตรงนั้นเพราะเขายังเกาะติดบรรยากาศอยู่เห็นไหม
นี่เรา นี่เราส่งไปทำข่าวหรือเราปล่อยเสือเข้าป่ากันเนี่ยอะ
เราส่งไปทำข่าว
แต่มันสนุกมันสนุกจริงๆฮะไม่แพ้กันกับที่คูเมืองที่ข่วงประตูท่าแพที่เชียงใหม่
ค่ะ
คุณนุ้ยพอไหมเนี่ยอันนั้นนะ
นะ
นะนี่ก็คุยกับผู้ชายพร้อมรายงานไหมเนี่ยอ่ะ
<laughs> พร้อมไปกันเขากำลังกระซิบอยู่
พร้อมไหม อ่ะถ้าพร้อมแล้วไอ้บรรยากาศที่ข่วงประตูท่าแพกับคุณนุ้ยมัติกานะฮะบรรยากาศยังสนุกสนานอยู่ไหมอ่ะเชิญเลยฮะ
เอ อ
คุณผู้ชมคะใครที่ดูอมรินทร์อยู่ตอนนี้นะคะอยากจะบอกเลยค่ะว่าทุกคนต้องอิจฉานุ้ยเป็นอย่างมากเลยนะคะตอนนี้ที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมสนุกสนานกับการเล่นน้ำสงกรานต์แม้ว่าจะดึกแล้วก็ตามนะคะแต่ว่าที่นี่คุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะคะที่บริเวณด้านหน้าเวทีค่ะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาร่วมสนุกสนานกันที่บริเวณงานนะคะ ใครที่นอนอยู่ที่บ้านต้องบอกเลยค่ะว่าอดกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม แม้ว่าฝนจะตกลงมานะคะตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ตามนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับนักท่องเที่ยวที่นี่นะคะเพราะว่าทุกคนค่ะอย่างที่เห็นนะคะสนุกสนานเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสนุกมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศช่วงดึกนะคะที่เชียงใหม่ยิ่งดึกยิ่งคึกคักนะคะบริเวณด้านหน้าเวทีที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะคะนักท่องเที่ยวเองก็กำลังสนุกสนานกับ การเปิดเพลงของดีเจชื่อดังนะคะทั้งไทยและต่างประเทศที่ขนทัพมากว่า ยี่สิบ ประเทศมาสร้างความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวชาวเชียงใหม่นะคะ ส่วนพื้นที่การจัดงานอุโมงค์น้ำแห่งนี้นะคะคุณผู้ชม จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ยาวไปจนถึงช่วงเวลา เที่ยงคืนกันเลยทีเดียวนะคะและก็ตอนนี้บรรยากาศนะคะคุณผู้ชม แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสามทุ่มแล้วก็ตามนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็ บรรยากาศตอนนี้ค่ะว่าที่บริเวณด้านหน้าเวที นักเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชมที่มาร่วมสนุกสนานกับดีเจที่ดีเจได้มีการเปิดเพลงสร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะที่บริเวณพื้นที่จัดงานนะคะจะไม่ได้มีการเปิดน้ำที่อุโมงค์แล้วก็ตามนะคะแต่ทุกคนก็ยังสนุกได้ค่ะ นี่นะคะบรรยากาศสดๆนะคะคุณผู้ชม ที่เราจะเห็นกันค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมบรรยากาศที่เชียงใหม่นะคะ
นี่คือบรรยากาศที่เชียงใหม่นะฮะคุณนุ้ยเข้าใจได้เสียงมันดัง
ค่ะ เสียงมันดังมาก
เออเสียงมันดังจริงๆ